ใส่สกิลโล่ไป
กินแล้วสกินแล้วสิอยาก
เล่นไม่เป็นนะดิ
ยืมคอด้วย
อย่ากัดหูฟังเหมียว
เมื่อวานก็กัด วันนี้ก็กัดอย่ากัด อย่ากัดนะ เขานะเอ้ย ขอโทษ
ใคร นิเทล่าอีกแล้ว แบบโปรด ไอ้ตุนไปไหนวะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอ้า เสียงไม่เข้าวะ
พบศัตรูแล้ว
สองตัว ลงสองตัว
เฮ้ยผมโดนเลย
หืม
มันยังอยู่เพื่อนยังอยู่อีกกี่ตายตายตาย เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ไม่วันนี้แหลกๆวะ เฮ้ย
นะครับข้างบนตัวเดียว
หมดยัง
เนี่ยอยู่ข้างหลังข้างหลังเลย
มานี่แล้ว
ทางขวา
อยู่นี่หว่า
ลงมาครับลงมา
ลงแล้ว
ไปตรงนั้น
เอาข้อความอะไรมันเข้านักหนาวะ <laughs> ไม่เจอลูกซองเลย
ดูข้างนี้ครับ
เอาคางอัพอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ถอยถอยไปเอาคางเลยเดี๋ยวตามไป อืม
อืม
อะไรสกาสามอะไรอะไรอะไร
การตามเราบอก
มีซองมั้ยน่ะ ไม่เหงื่อออกนิ้ววะ เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า ขึ้นเขา โอ้ยเนย มีสกาสามมาดิ ยังอยู่กันน่ะ โดนไหม
skill cooldown อยู่
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างข้าง อยู่ข้างเราอะ
ตามมา
กำลังมาข้างเราด้วย เฮ้ยมันอยู่ข้างบนว่ะ
พบศัตรูแล้ว
กำลังวิ่งลงมากำลังวิ่งลงมา ระวังมันดัก
ที่จะไปขวา มันอยู่ข้างบนหัวเนี่ย
ไป เน็ตมาร์คสิบนะตอนนี้
ศัตรูอยู่นี่
ไปบอกคน
นี่
ไปมีมีมี
ไปตรงนั้น
หลัง
ไป
เนี่ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยวะ
ผมไม่มีของ
คาเวลสาม
อยู่รวมกันไว้
เมื่อกี้ข้างบนเนี่ยมี
พบศัตรูแล้ว
ไปลงไป
นี่ไง เรา
Double kill.
โอ้ย สองคิวละ
มีเห็นไหม
มีชุบมีชุบต้องชุบ ไปเลยไปเลย ไปด้วยดิใครวะ กี่ตัว
มีตัวนึงครับมีตัว
คิวคูลดาวน์อยู่
มีตัวตาย
Triple kill.
ตึงจัด
หวานเจี๊ยบ
อืม
ไป
พบศัตรูแล้ว
อะไรวะไม่มีของเลย รถรถมารถมาข้างบน จอดละข้างล่างเลย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนี้เกือบตาย หลังไอ้บอเอ้า
หลายวอตายแล้ว
วงวง เนี่ยวงแรงปั๊มยาไม่ทัน
ขอบคุณนะขอของหน่อย
เฮ้ย ต้องดมยาก่อนแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะ
ยังเปิดโดนดูเราอะ เปิดมาจากข้างหลังอะ ข้างหลังไอ้บอลนี้ยังไม่ตาย
ตายแล้วครับผม
ตายแล้วเหรอ
รู้แล้ว
ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ยไม่ตาย <laughs>
มีหลัง
อยากเล่นตัวหลังเนี่ย อืม
หลัง
เออ เอาเหี้ยหลังยังมีเอามานั่งอยู่นี่
รู้แล้ว
มันนั่งอยู่ไหนครับ
หลังหินน่ะ หน้ามึงไงเกม
skill cooldown
ว่าอยู่มันมีสองตัวนะ
ของอยู่นี่
มีเหรียญด้วยเหรอ วงแรงไม่ต้องไปชุบก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่
เล่นนะ ตู้หน้า
ในวงใกล้ๆแล้วไป
บัตรทองมาแล้ว เฮ้ยนอกวงเอามาเล่นนอกวงกันเดี๋ยวมันนะ วิ่งอยู่นะ กูดักเลยดีกว่ามั้ง เฮ้ยซ้ำได้คิวเนี่ย ได้คิวเฉย
Kill.
พบศัตรูแล้ว
เกมมีกระสุน เอ อาร์ มั้งมั้ย เอ อาร์ เอ อาร์ ข้างหลังเรายังมีเกต
เคลียร์ฝั่งนี้ก่อนเคลียร์
ตายแล้วมันอ่ะ ตายแล้ว เขาฝั่งนี้มี
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
อืม
อืม
โอ้มัน
ของเยอะของเยอะ สามตัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สามตัว
เกมมีปืนแล้วอืมพาราเบล อืม
สาม
ลาก่อย อืมอืม ระวังหัวติด หัวติดหรือหัก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลบอีกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ได้กุญแจคลังในโกดัง ไม่มีตัวมีตัวมีตัว
ไปตรงนั้น
ที่ตรงยาว
เดี๋ยว ลงไป
อดทนไว้
โดนไปตัวเนาะ
ศัตรูอยู่นี่
หมดยัง
ศัตรูอยู่นี่ เยี่ยมเลย skill cooldown อยู่
ไปไหนมานี่มา ในกล่องมีเหรียญสองร้อย
วะ เกต
ขอของหน่อย
พูดอย่างเงี้ยผมไม่ได้กด ไม่เอา
ขอของหน่อย
อะไร
ที่ไหน
ไม่เห็นจะคุยกับแมวได้
ไปตรงนั้น
มีชิปไหม มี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  เดี๋ยวลงข้างล่างนะ
มีตัวอยู่
ศัตรูอยู่นี่ พบศัตรูแล้ว
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งไปไหนนะ
อืม
อืม